นักเตะแมนยูบินลาไทยทันที หลังจบแดงเดือด แต่ FC ไม่เห็นขนถ้วยแชมป์กลับด้วย นักเตะแมนยูบินลาไทยทันที หลังจบแดงเดือด แต่ FC ไม่เห็นขนถ้วยแชมป์กลับด้วยสิ้นสุดไปแล้วกับแมตช์ประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง ที่เป็นการระเบิดความมันระหว่าง สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และสโมสรลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลที่ทั้งสองทีมก็ต่างขนสตาร์ระดับแนวหน้าของสโมสรมาร่วมปรีลบซีซั่นในประเทศไทย แมนยูไม่เอาถ้วยแชมป์กลับ แมนยูพบลิเวอร์พูลทว่าแมตช์นี้กลับกลายเป็นศึกแดงไม่เดือดซะแล้ว เนื่องจากผีแดง แมนยู ยิงถล่มลิเวอร์พูลอยู่ฝ่ายเดียว ซึ่งเป็นเจดอน ซานโช ที่ยิงเบิกฤกษ์ก่อนในนาทีที่ สิบสอง ตามด้วย เฟเดริโก โรดริเกซ ซานโตส ในนาทีที่ สามสิบ ต่อที่อองโตนี่ มาร์คซิยาน นาทีที่ สามสิบสาม และปิดกล่องที่ ฟาคุนโด เปลิสตริ ดาวรุ่งแมนยู นาทีที่ เจ็ดสิบหก ผลการแข่งขันแดงเดือด แมนยู ชนะลิเวอร์พูล สี่ศูนย์ คว้าถ้วยแชมป์ปรีซีซั่นครั้งนี้ไปครอง ไฮไลท์แดงเดือดไทยการจัดตัวลงสนามในครั้งนี้ของ เจ เค หรือเจอเก้น คล็อปก็ทำเอาแฟนหงส์ถึงกับกลืนน้ำลายแล้ว เพราะผู้จัดการทีมคนเก่งของลิเวอร์พูลได้จัดตัวผสมอย่าง อลิสซอน เบเกอร์ โจ โกเมส นาธาเนียน ฟิลิป ไอแซค มาบายา จอแดน เฮนเดอร์สัน ไทเลอร์ มอร์ตัน ฮาวี เอลเลียต ฟาบิโอ คาวันโย โรแบโต ฟีมิโน หลุย ดิอาส ก่อนจะเปลี่ยนยกแผงในช่วงพักครึ่งแรก และเปลี่ยนสตาร์ลงอีกครั้งตอนนาทีที่ หกสิบ ขณะที่เอริกเทนฮากโค้ชใหม่แมนยูได้จัดตัวเต็มอย่าง ดาบิด เด เคอาร์วิกตอร์ ลินเดเลิฟ บารูโน่ แฟร์นันสอ อองโตนี่ มาร์คซิยาน มาคัส แรดฟอร์ด ฟเรต ราฟาเอล วาราน ดิโอโก ดาโล ลุค ชอ เจดอน ซานโช สกอต แม็กทูมิเน ซึ่งก็มีการเปลี่ยนยกแผงในภายหลังเช่นกัน ถือว่าเป็นการทำทีมที่น่าสนใจของเทนฮากเลยก็ว่าได้ ทว่าหลังจบเกมแอบมีคนสงสัยว่าถ้วยแชมป์แมนยูอยู่ไหน เพราะหลังจากการแข่งขันจบลงไม่กี่ชั่วโมง นักเตะและทีมงานแมนยูก็เดินทางออกจากประเทศไทยตั้งแต่ตีสองมุ่งหน้าสู่ประเทศออสเตรเลีย เพื่อไปแข่งขันปรีซีซั่นที่นั่นกันต่อทันที โดยจะพบกับเมลเบิร์นวิกตอรี่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ ทั้งนี้ระหว่างที่เดินทางในสนามบิน หลายคนสังเกตเห็นว่าฝั่งแมนยูไม่ได้เอาถ้วยแชมป์เดอะแมตช์เดินทางไปด้วย ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าแล้วถ้วยอยู่ไหน ซึ่งคำเฉลยเรื่องนี้อยู่ที่นักข่าวที่ไปทำงานอยู่ที่สนาม หลายคนต่างบอกตรงกันว่าถ้วยแชมป์เดอะแมตช์ถูกทิ้งเอาไว้ที่ห้องนักข่าว แมนยูไม่ได้เอาไปด้วย ประกอบกับทวิตเตอร์เว็บยูไนเต็ดสตาร์ เอ็ม ยู เอฟ ซี เป็นทวิตเตอร์กลุ่มแฟนแมนยูแบบไม่เป็นทางการ ก็โพสต์ยืนยันว่าแม้นักเตะแมนยูจะเดินทางไปออสเตรเลียแล้ว แต่ถ้วยก็ถูกทิ้งไว้ที่ประเทศไทยสุดท้ายเรื่องนี้ก็กลายเป็นไวรัลที่แซวกันสนั่นเน็ตกันอีกตามเคย ทำไมแมนยูถึงไม่เอาถ้วยไปด้วย นี่มันถ้วยวินิตครับเชียวนะ อย่างไรก็ตาม มีข้อมูลเพิ่มเติมว่า ถ้วยหรือโมเดลชิ้นนี้จะเดินทางไปถึงที่อังกฤษกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอน เพื่อระลึกถึงการเยือนไทยครั้งประวัติศาสตร์นี้ ตัวถ้วยเป็นการประกอบส่วนฐานตัว ซี พี ยู ก่อนต่อเติมขึ้นไปเป็นรูปโมเดลสนามราชมไม้หันอากาศงอคลา และมีถ้วยประจำเดอะแมตช์ตรงส่วนด้านบน ซึ่งในเริ่มแรกถ้วยนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการฉลองชูถ้วย แต่สุดท้ายผลงานชิ้นนี้ก็ได้ทำหน้าที่ในแมตช์สำคัญเรียบร้อยแล้ว และเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นเจ้าของผลงานของคนไทยชิ้นนี้
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์